ดินน้ำมันน่ะ
ต้องใช้ดินน้ำมันอีก
ดินน้ำมันอีก
นี่เราวิธีการติดตั้ง
พาเข้าไปดูที่น่ะไปขโมยมะพร้าวใครเข้ามาแล้วลูกลากกูเลงกูเลงกูเลงทีปังเดียวสามตัว ลูกลังตรงเส้นทางออกไปลูกลัง
จะเล่นไหมถ้าเปิดสายยางสูง
ก็ตั้งแต่แล้งมาเนี่ยนะเราเพราะว่าลิงมันจะอดน้ำเราก็เลยต้องพยายามหาน้ำให้ลิงด้วยการเข็นเนี่ยเข็นอ่างมาอย่างเงี้ยมาแล้วเราก็รองไว้ให้ลิงมันกินเพราะไม่งั้นแล้วลิงมันก็จะอดน้ำมันไม่มีน้ำกินเพราะส่วนใหญ่ลิงมันจะกินน้ำบ่อยแล้วมันก็จะโดดน้ำเล่นตอนนี้ในสระพวกนี้น้ำมันก็แห้งหมด ก็เลยอยากจะว่าถ้ามีน้ำอย่างเงี้ยลิงมันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะอยู่มันอย่างเงี้ย แล้วยิ่งผักผลไม้พวกนี้ก็ขาดแคลนตอนนี้ลิงอด ถ้าใครมีผักผลไม้อะไรที่ว่าไม่ต้องการอะไรก็เอามาให้ลิงเถอะดีมั่งเสียมั่งก็ช่างมันเพราะว่าลิงมันก็จะเลือกกินของมันเองดีกว่าเอาไปทิ้งเปล่าประโยชน์อะไรพวกเนี้ย